เมื่อวาน คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรมว.กลาโหม
เข้ากระทรวงวันแรก
เข้ากระทรวงกลาโหมเป็นวันแรก
ใช่ค่ะ
ผมจะสกัดไอ้เรื่องพฤติกรรมออกนะไอ้ตั้งกองเกียรติยศ
ไปกินข้าวไปทำอะไรต่ออะไร
ตั้งกองเกียรติยศอะไรจะไม่อะไรตัดออกให้หมดเลยนะครับ
ผ่านข้ามไปเลยกินข้าวกับผู้นำเหล่าทัพต่างๆข้ามไปเลยนะ
ไปที่สาระดีกว่า
อ่ะสาระไฮไลท์หลัก
สาระวันแรกที่คุณภูมิธรรมเข้ากระทรวงกลาโหมผมแบ่งได้เป็น3สาระ
ๆค่ะ
สาระที่1 สาระว่ากันด้วยเรื่อง
คือ
ภารกิจ
เร่งด่วน
ร้อน
อ่ะร้อน
ภารกิจร้อนภารกิจ เร่งด่วน
ค่ะ
ภารกิจเร่งด่วนที่จะเข้าไปขับเคลื่อน
ยุคบิ๊กอ้วน
ได้แก่อะไรบ้าง
ยุคบิ๊กอ้วน
ได้แก่อะไรบ้าง
ค่ะ
สาระกลุ่มที่สองผมจะว่ากันด้วยเรื่องเผือกร้อนในมือรมว.กลาโหมคนใหม่
ค่ะ เผือกร้อน
เรือดำน้ำจีนก็คาอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะจะเอายังไง
เครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศก็ยังคาอยู่
ทอ จะยังไงจะตัดสินใจยังไงจะเอายี่ห้อไหน
ผบ.ทร.ก็ยังคาราคาซังอยู่
เขาบอกยังไม่สะเด็ดน้ำด้วย
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
โอเค เรื่องที่3การจัดทีมของรมว.กลาโหมคนใหม่
ค่ะ
เมื่อวานเห็นหน้าเห็นตาหนึ่งคนละ ที่เดินตามหลัง คุณภูมิธรรมเมื่อวานนะ
รมว.กลาโหมค่ะ
ที่เดินตามหลังรมว.กลาโหมบุคคลคนนี้ ผมถือเป็น playmaker ของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งนะ
ใช่ค่ะเขาอยู่กับพรรคนี้มาค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เราจะต่อสายไปที่
คุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกและก็เป็นรมว.กลาโหมด้วยนะคะ ไปสนทนาถึง3ประเด็นร้อนนะคะ ในมือบิ๊กอ้วนในฐานะรมว.กลาโหม
สักครู่
ค่ะ
คงสอบทานกันสักนิดหนึ่งภารกิจเร่งด่วนเผือกร้อน และการจัดทีมในกระทรวงกลาโหม3 เรื่องด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ไฮไลท์หลักๆอยู่ตรงนี้แหละ3ประเด็นนี้แหละที่จะทำให้เห็นทิศทางของกระทรวงนี้
นะ ภารกิจเร่งด่วนเผือกร้อนและการจัดทีมกระทรวงกลาโหม
ใช่ค่ะ
สักครู่หนึ่ง
สักครู่นะคะต่อสายไปที่พี่อ้วนภูมิธรรมนะคะรองนายกแล้วก็เป็นรมว.กลาโหมด้วย
ตอนนี้ต้องเรียกบิ๊กอ้วนอ่ะละครับไปกันที่คุณภูมิธรรม
พร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับคุณภูมิธรรมครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอมรรัตน์ครับ สวัสดี
ค่ะ
โอเค
ครับ
ผมจะแบ่งเป็นสาระเป็น3ส่วนด้วยกันส่วนแรกภารกิจเร่งด่วนในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนะครับและส่วนที่2เผือกร้อน ในมือของรมว.กลาโหมคนใหม่ส่วนที่3การจัดทีมนะฮะไปกันที่เผือกร้อนก่อนดีกว่าง่ายดีน่าจะตอบได้ง่ายเผือกร้อน
เร่งด่วน มีอะไรบ้าง
เรือดำน้ำจีนเอาอย่างไรเครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศจะจบกันที่ยี่ห้อไหนตรงนี้พอมีความชัดเจนไหมครับ
ยังไม่ชัดหรอกครับขณะนี้ภารกิจเร่งด่วนสำคัญอันแรกก็คือการส่งกำลังพล ทุกหน่วยเราไปช่วยคลี่คลายปัญหาน้ำท่วมและก็ฟื้นฟูน้ำนะครับนี่เป็นภารกิจหลักที่กองทัพตอนนี้ได้ถือเป็นอันดับแรก
ครับ
ค่ะ
ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องอื่นก็ยังไม่ด่วนเท่าเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้กำลัง
ค่ะ
ครับ
ลำบากก็ประชาชนยังอยู่
ครับ ครับครับ
เรื่องที่สองผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของโผทหารนะครับ
โผทหาร
ที่มี
ค่ะ
ครับ
เสียง วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายส่วนเรื่องของเครื่องบินหรือเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยเป็นเรื่องด่วนแต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่ต้องทำขนาดนี้
ครับ
นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ใช่ทำด่วนขนาดนี้
ครับ
ผมคิดว่าหลังจากสถานการณ์ที่เราต้องรับสถานการณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หารือกันในเหล่าทัพ ที่เกี่ยวข้องได้ผมก็จะขอเข้าไปศึกษารายละเอียด
ครับ ครับ ครับ
และก็รับฟังการตัดสินใจของเหล่าทัพแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนกันและพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ ครับดังนั้นเรื่องที่ถือว่าด่วนจริงๆมีอยู่สองเรื่องก็คือช่วยน้ำท่วม
ครับ
และ ไปจัดการเรื่องโผทหารให้มันทันเวลานะครับ
โหทหาร โหทหาร
ครับ
เรื่องของน้ำท่วมโอเคเราก็ได้เห็นบทบาทของทหารเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของโผทหารที่ติดจริงๆก็คือกองทัพเรือเพียงแค่เหล่าทัพเดียวใช่ไหมครับ
ก็หลักที่เป็นประเด็นแรกก็คือที่กองทัพเรือครับ
ครับ
ที่ส่วนอื่นก็มีประเด็นอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ร้อนเท่ากองทัพเรือ
ครับครับทีนี้การวางตัวผบ.เหล่าทัพโดยเฉพาะระดับผบ.ทร.ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเนี่ยนะครับ ในมุมมองของคุณภูมิธรรมมองว่าควรจะยึดหลักนิยมของกองทัพเรือหรือจะยึดเอาความเห็นเฉพาะตัวของผบ.ทร.คนปัจจุบันที่กำลังจะเกษียณครับ อะไรเป็น ประเด็นหลักที่เราจะยึดหลักนิยมของกองทัพเขาเองหรือมุมมองเฉพาะตัวของผบ.ทร.คนที่กำลังจะไป
ก็ถ้าพูดกันตามหลักในสายตาผมที่มองก่อนที่จะเข้ามารับรู้เรื่องราวนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าอันดับแรกก็คือพยายามจะทำแนวปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กองทัพทุกส่วนได้ทำก็คือพยายามเลือกจากกลุ่มห้าเสือขึ้นมาเพราะถือว่าการเข้ามาอยู่ในห้าเสือเนี่ยผ่านกระบวนการในการที่ ได้ทบทวนได้ดูในการดำเนินการอยู่แล้วนี่เป็นเรื่องที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันมาโดยตลอด
ครับ
แต่ก็มีที่ออกนอกแนวปฏิบัตินี้ได้บ้างเพราะว่ามันก็อยู่ที่ความเหมาะสมเรื่องอื่นๆและก็
อืม
อืม
เรื่องของปัญหาต่างๆที่ อาจจะเป็นเรื่องเช้าจำเป็นซึ่งพูดคุยกันในผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเจ็ดเสือและเห็นว่ามันสามารถทำได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองผมคิดว่าโดยปกติต้องให้บทบาทกับผู้นำเหล่าทัพ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดมากกว่าคนอื่นๆว่า
ครับ
กำลังพลที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยนะครับของท่านเหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
และเหมาะสมแค่ไหนกำลังเพราะท่านมีหน้าที่โดยตรงกับเหล่าทัพของท่าน
ครับ
ในการที่จะจัดวางคนให้เหมาะสมกับงานที่เป็นภารกิจที่ท่านเห็นทั้งหมด
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอง
ครับ
ที่ควรจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
โดยปกติสองสิ่งนี้มันควรจะไปด้วยกันแต่ว่า
ครับ
มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่มีความแตกต่างซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่ในที่ประชุมของเจ็ดเสือนะครับที่เป็นคนดูแลเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
เรื่องที่สามที่ผมเรียนไปแล้วก็เรื่องความเหมาะสมอีกหนึ่งซึ่ง
ครับ
เราจะดูในรายละเอียดซึ่งอาจจะไม่สามารถจะพูดในรายละเอียดทั้งหมดได้ซึ่งเป็นภารกิจแต่ละเรื่องแต่ละส่วนนะครับก็ใช้หลักสามอย่างนี้แหละครับ
ครับ ครับ โอเค
แล้วก็ผมก็ได้คุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าหลักเหล่านี้เป็นหลักที่ควรจะกระทำและผมก็ถือว่าสิ่งที่ผมจะดำเนินการในขั้นต้นเนี่ยผมจะยึดหลักเหล่านี้ก่อนส่วนถ้ามีข้อยกเว้นอะไรก็มานั่งคุยกัน
ครับ ครับ
เราเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นข้อที่ออกไปจากหลักเดิมทำได้ก็สามารถทำได้ถ้าเห็นพ้องต้องกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ครับพลเรือเอกอดุงผบ.ทร.ที่กำลังจะเกษียณได้ให้ความเห็นได้ให้คำอธิบายอย่างไรครับทำไมจึงเสนอออกนอกแนว ที่เขาปฏิบัติกันมาโดยตลอดก็คือจะไม่เอา5ฉลามกองทัพเรือขึ้นผบ.คนต่อไปได้อธิบายเหตุผลไหมครับทราบมาว่าได้คุยและก็แลกเปลี่ยนกับพลเรือเอกอดุงมาหลายครั้งและก็หลายวันพอสมควรนะครับเขาอธิบายอย่างไรครับ
คือผมคุยหลายครั้งหลายวันเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากก็เป็นเพียงผมต้องการฟัง
ครับ
แนวคิดแล้วก็เงื่อนไขแล้วก็เหตุผลในการต่างๆไม่ได้มากขึ้น
ครับ
ส่วนว่าจะเป็นอย่างไรต้องขออนุญาตจริงๆมันไม่อยากจะยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้
ครับ
เพราะมันยังเป็นเรื่องที่อยู่ในกระบวนการ
ครับ
ว่าจะเลือกใครหรือไม่เลือกใครส่วนจะตัดสินใจยังไงนี่ก็ยังผมยังเห็นข่าวเนี่ยก็ยังไปกันคนละที่คนละทาง
ครับ ครับ
ค่ะ
จริงๆขณะนี้ทุกอย่างนี้ยังไม่มีความชัดเจนต่อภายนอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันและเชื่อกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังเป็นการเชื่อบนภาพของการจินตนาการมากกว่าข้อเท็จจริงที่จะเป็นอยู่
ครับ ครับครับ
ต้องขออนุญาตไม่ตอบเรื่องนี้ครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับกระทั่งถึงเมื่อวานพลเรือเอกอดุงก็ยังยืนยันในข้อเสนอดั้งเดิมที่เสนอไว้ตอนแรกใช่ไหมครับก็คือจะเอา พลเรือเอกจิรพลบิ๊กแมวขึ้นมาเป็นผบ.คนถัดไปนะครับยังยืนยันข้อเสนอเดิมใช่ไหมครับ
เมื่อวานที่คุยกันยังไม่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้นครับกำลังพูดในสิ่งที่ผลกระทบต่างๆกับภาพพจน์ต่างๆและก็เรื่องราวต่างๆให้มันชัดเจน ก็ฟังทุกฝ่ายฟังทุกความคิดฟังทุกเหล่าทัพแล้วก็ผมเองผมก็ได้เสนอความเห็นลงไปก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันยังไม่ได้สรุปว่าควรจะเป็นยังไงเพราะนั้นต้องถือว่าโผทหารยังไม่จบนะครับ
ครับ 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 ครับครับ มันมีกรอบเวลา
แต่ว่าเป็นการคุยกันอย่างดีนะครับไม่ได้เป็นการถกเถียงกันแล้วก็ขัดแย้งอะไรกันนะครับแล้วผมได้พูดแล้วให้ทุกคนสบายใจว่าผมเข้ามา
ครับ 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 ครับ
ผมไม่ได้รู้จักใครเลยสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอยู่ก็คือต้องดูความเป็นจริงและเหตุผลที่เราทัพต่างๆได้ให้ข้อคิด
ครับ ครับ ครับครับแต่มันก็มีกรอบเวลาตามกฎหมายใช่ไหมครับว่ามันจะต้องจบโผทหารภายในวันที่เท่าไหร่ของเดือนกันยา
อ๋อมันก็ไม่ใช่กฎข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติชัดเจนนะครับแล้วก็มันสามารถยืดหยุ่นได้ โดยเฉพาะช่วงที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย
ครับ
นะครับทุกอย่างมันมีสุญญากาศบางช่วงคือ
ครับ
ท่านสุทินจะเซ็นเสร็จแล้วพอวันที่เราเข้าถวายสัตย์หมดความเป็นรัฐมนตรีท่านสุทินหมดไปท่านสุทินก็ไม่สามารถเซ็นได้
ครับ
ในขณะที่ลูกตกมาอยู่ที่ผมที่ได้รับการ เข้าเฝ้าถวายสัตย์เรียบร้อยเป็นรัฐมนตรีเต็มตัวแต่ก็ยังไม่มีอำนาจในการเซ็นเพราะนั้นช่วงนั้นเนี่ยมันก็ต้องหยุดไปซึ่งกระบวนการแบบนี้ทุกฝ่ายรับทราบว่า
ครับ ครับ ครับ
ในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ซึ่ง
ครับ
ผมได้แก้ปัญหาล่วงหน้าด้วยการเซ็นขยายเวลาไปก่อนแล้ว
อ๋อครับ
อ๋อเซ็นขยายเวลา
ครับเส้นขยายเวลาโผทหารไปจนกระทั่งถึงวันไหนครับคุณภูมิธรรมครับ
ก็เซ็นขยายเวลาไปจนกระทั่งสามารถที่ดำเนินการได้แต่ก็คิดว่าต้องเร็วที่สุดไม่ได้เป็นการเซ็นขยายเวลาเพื่อจะดึงเวลานะครับ
ครับ อ๋อเข้าใจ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 สามารถที่จะไม่ทันวันที่1
ค่ะค่ะ
ตุลานี้ได้ใช่ไหมครับ
ก็จะพยายามให้ทันวันที่1 ตุลาครับเพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนการกำลังพลทั้งหลาย
ครับครับอีกหนึ่งประเด็นที่เขาวิจารณ์กันเยอะก็คือกองทัพบก เขาจัดโผของเขาเที่ยวนี้ ค่อนข้างที่จะวางตัวข้ามช็อตพอสมควรขณะที่เขาวางตัวผบ.ทบ.คนต่อไปเขาก็ส่งคนของเขาจากกองทัพบกไปจ่อรองปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อรอขึ้นปลัดกระทรวงกลาโหมคิวต่อไปขณะเดียวกันก็ส่งคนของตัวเองไปจ่อรองผบ.สูงสุดเพื่อจ่อขึ้นผบ.สูงสุดคนถัดไปจึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าทำไมกองทัพบกสามารถทำได้ถึงขนาดนั้นไอ้ตรงนี้ ในฐานะรมว.กลาโหมจะจัดการอย่างไรครับ
ค่ะหรือเป็นตามนี้
ผมไม่เห็น ความรู้สึกของคนในเหล่าทัพและก็ที่คุยกันเป็นอย่างที่คุณดนัยพูดนะครับ
อ๋อครับครับเขารับกัน
อืม
เพราะว่าผมดูตรงนี้ก็เป็นการคุยกัน
ได้เขารับกันได้
ได้ชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกระบวนการแล้วก็หลังจากผมเข้ามาแล้วเนี่ยก็อำนาจในการเทียบพิจารณารัฐมนตรีกลาโหมก็มีอำนาจส่วนหนึ่งเทียบคุย
ครับ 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 ครับ
แล้ววันนี้ยังไม่ได้มีความขัดแย้งเรื่องนี้เลยทุกคนยังไม่ได้ติดใจอะไร
ครับ
ก็ถือให้เป็นไปตามหลักการที่ว่าและให้รัฐมนตรีกลาโหมได้พิจารณา
ครับ
ก็ผมคิดว่า
ครับ
จินตนาการเหล่านี้เนี่ยก็หลายๆท่าน ก็คิดไปแล้วก็ห่วงใยนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากแต่ว่า
ครับ ครับ
ผมไม่รู้สึกว่ามีปัญหานี้ในเหล่าทัพที่เท่าที่ผมได้มาเจอไม่กี่วันเนี่ยนะครับ
อืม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 
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะยุติแค่เรื่องนี้ตามโผส่วนเรื่องใหม่เนี่ยผมเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ต้น
เอาเป็น ครับ
ผมก็คงจะพยายามกำกับให้มีความ
ค่ะ
ขับเคลื่อนไปตาม กรอบประเพณีและหลักการที่ควรจะเป็นผมเชื่อว่าหลังจากผมเข้ามาแล้วเนี่ยค่อยมาว่ากันใหม่ว่า
โอเค เอาเป็นว่าจากการสัมผัสกับบรรดาผบ.เหล่าทัพยังไม่มีเสียงสะท้อนเรื่องกองทัพบกส่งคนของตัวเองไปจ่อขึ้นที่นั่นที่นี่เขายังไม่ได้สะท้อนถึงความไม่สบายใจในประเด็นนี้กันนะครับดังนั้นจึงยังไม่เป็นประเด็น
ครับเมื่อวานนั่งทานข้าวด้วยกันก็เป็นห้องใหญ่ครับ ไม่ใช่เฉพาะห้าเหล่าสี่เหล่าทัพนะครับบกเรืออากาศและกองทัพไทยแต่ก็มีระดับรองลงมาในทั้งหมดของสามเหล่าทัพนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันทั้งหมด นะครับก็เป็นนายทหารระดับนายพลทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไรผมเดินไปชมตามโต๊ะต่างๆพูดคุยก็ทุกคนก็สบายใจนะครับแล้วก็ต้อนรับแล้วก็ยังได้ให้กำลังใจผมด้วยว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องตัวผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับกองทัพเข้าใจสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงดีแล้วก็ยินดีจะร่วมมือกับผมในการทำงานซึ่งผมก็ขอบคุณแล้วก็ได้มอบนโยบายไปแล้ว9เรื่องนะครับก็ส่วนใหญ่ผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่กองทัพทำอยู่แล้วเพียงแต่กระชับเพิ่มเติมแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เกิดขึ้นได้มากขึ้นอย่างไรเพราะผมคิดว่าบรรยากาศดีนะครับ ถ้าท่านเห็นในระบบที่มาต้อนรับเนี่ยก็มากันได้ทุกส่วนยกเว้นแม่ทัพอากาศ ซึ่งได้ลาผมก่อนแล้วว่ามีการประชุมนะครับเรื่องทางทหารที่อยู่ในอาเซียนก็ไม่ได้เข้าแต่ก็ได้ส่งรองผู้บัญชาการทหารอากาศมาร่วมด้วยกับเสนาธิการทหารอากาศ
ครับคำถามสุดท้ายครับบิ๊กหมีพลเอกไตรศักดิ์ที่บอกว่าตั้งให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นเลขานุตรี เป็นเลขานุตรีตามกฎหมายหรือเป็นเลขาส่วนตัวครับต้องเข้าครม.ก่อนไหมครับ
เป็นเลขานุการตามกฎหมายครับผมเซ็นแต่งตั้งไปแล้วพี่หมีเนี่ยกับผมเนี่ยคุ้นเคยกันและทำงานร่วมกันมาสมัยในพรรคนะครับแล้วก็ผมเป็นเลขาธิการมาช่วง7 ปีพี่หมีเป็นคนที่ช่วยผมในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราชการทหารในการให้ความรู้ความเข้าใจรวมทั้งเรื่องของชายแดนนะครับเพราะฉะนั้นพี่หมีมาเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้จะมาครอบงำครับผมได้เรียนไปแล้วว่าพี่หมีก็เป็นคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยมานานตลอดเพราะนั้นก็ทำงานผมก็ให้ทุกคนสบายใจได้ว่า ผมใช้บางคนบางส่วนหรืออาจจะเป็นคนที่อาวุโสหน่อยเพื่อจะได้ให้ข้อมูล ผมแล้วก็แน่นอนผมก็คิดว่าหลายอย่างกองทัพก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเพราะนั้นทีมงานผมก็ประกอบไปด้วยคนรุ่นใหม่ๆในฐานรุ่นหนุ่มๆนะครับพันเอกขึ้นไปหลายท่านนะครับมาอยู่เพราะนั้นท่านเป็นเลขานุการตามกฎหมายนะครับที่จะช่วยดูกันกองเลือกถึงรัฐมนตรีกลาโหมขณะเดียวกันผมยังมีทีมเสประจำตัวอีก10 คนนะครับแล้วก็ยังมีพลเอกคนหนึ่งพลโท3 คนและพลตรี6 คนนะครับแล้วก็ยังมีสตาฟที่จะมาเข้าร่วมแล้วก็มีสตาฟพลเรือนที่จะมาช่วยดูอีกส่วนหนึ่งแง่ข้อกฎหมายข้องบประมาณต่างๆผมคิดว่าภายใต้ความพร้อมที่มีทุกส่วนเข้ามาช่วยเนี่ยจะช่วยกันทำงานให้ได้แข็งแรงและดียิ่งขึ้นแล้วก็ได้พูดกับท่านปลัดพูดกับท่านรัฐมนตรีช่วยแล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยเรารับผิดชอบร่วมกันและเราทำงานร่วมกัน
ครับ
ผมไม่ได้ปรารถนาว่าจะให้ตรงนั้นตรงนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้มาครอบครองหรือมาให้ชี้นำกองทัพนะครับคิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุผลและก็ความเข้าใจร่วมกันเพื่อจะทำให้กองทัพ
ครับ
ผมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพที่ช่วยกันพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นครับ
โอเค โอเคได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านรองนายกครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกแล้วก็เป็นรมว.กลาโหมด้วย
มืออาชีพ ระดับคุณภูมิธรรม ถ้าจะซักไซ้ไล่เรียงเรื่องเรือดำน้ำหรือเครื่องบินรบ
ค่ะ
ไม่มีคำตอบหรอก
ใช่
คุยเรื่องโผทหารดีกว่า
ยังไม่ถึงเวลาที่จะตอบแต่ถ้าเป็นเรื่องโผทหาร
ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดทีม
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณภูมิธรรมเปิดเยอะนะ
ตอบครบเลยอ่ะ
เปิดเยอะนะ
เหมือน ถามตอบมาเกินกว่าที่เราถามด้วยตอบแบบให้ครบเลยให้ดูเลยแบบเต็มๆแบบนี้จะถามอะไรอีกไหม